สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมครับวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ หลายคนก็บอกว่าเอ้ยพี่หายหน้าหายตาไปไหนมาคะน้องหายไปไหนมาทำไมไม่พูดถึง makeup เลย จริงๆไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะคุณผู้ชมแต่ที่ผ่านมาเนี่ยคือเราจัดการหลายสิ่งหลายอย่างเยอะมากแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยมันเบื่อกับการที่ตอนนี้เราก็ต้องแบบว่าอยู่บ้านกันต่อนะคะเพราะว่าได้ข่าวว่าโควิดกำลังจะกลับมาอีกแล้วเหรอเนี่ยคือแบบคลัสเตอร์บ่อยมากเราแบบว่าโอ๊ยตายแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มี motivation ไม่มี inspiration ไม่มี passion ในการที่จะทำงานอยู่บ้านสักเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็อยากจะออกไปทำงานข้างนอกอยากจะออกไปเห็นโลกเห็นภายนอกบ้านนะคะ เพราะดิฉันอยู่บ้านมาปีหนึ่งแล้วค่ะคุณผู้ชมไม่ได้ออกไปทำแบบว่าอะไรใครเลยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยในช่วงนั้น แล้วก็จัดการนู่นจัดการนี่เกี่ยวกับตารางของนักเรียนนะคะ แต่โรงเรียนก็ปิดเทอมไม่เหมือนกันนะคะ ก็ยังสอนภาษาอังกฤษอยู่นะคะสำหรับใครที่อยากส่งลูกส่งหลานส่งเพื่อนส่งน้องส่งพี่มาเรียนก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวขึ้นไลน์ให้ข้างล่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชมก็นะคะสำหรับสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็วันนี้ที่มาเจอทุกคนเนี่ยก็มาพูดถึง makeup นะคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วถามว่ามันน่าเศร้าไหมมันเป็นเรื่องน่าเศร้าเป็นเรื่องน่าเสียดายเป็นเรื่องน่าเสียใจและเป็นเรื่องช็อก cinema สำหรับสาวๆหลายคนที่ใช้แบรนด์ BECCA นะคะผู้ชมวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแบรนด์ BECCA พร้อมทั้งบอก journey ที่ผ่านมาที่เบสได้พูดง่ายๆคือเราได้ใช้แบรนด์ BECCA มาแล้วเราเดินกับ BECCA มาเนี่ยด้วย passion ที่เราไม่ได้เป็นพนักงานของ BECCA อะไรใดเอ่ยนะแต่เรารู้สึกว่าเราใช้ BECCA แล้วเรามีความสุขมากๆนะคะวันนี้จะมาเล่าว่าทำไมถึงมีความสุขในการใช้ BECCA แล้วทำไมถึงชอบ BECCA มากๆนะคะสำหรับใครที่เพิ่งมาดูน้องสโนว์เบเป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะรับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เบสนะคะเป็นกำลังใจให้เบสเป็นอย่างดีที่จะทำคลิปอื่นๆออกมานะคะเรามีหลายสิ่งหลายอย่างจะมาพูด เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดกันเยอะอย่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชมก็วันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นและมีอะไรใน BECCA ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ พูดถึง BECCA หลายคนก็จะนึกถึงไฮไลท์ใช่ไหมคะ จริงๆ BECCA มีหลายอย่างมี base primer highlight blush on มีเรียกได้ว่าครบทั้งลายของ makeup เลยก็ว่าได้นะคะ แต่สิ่งที่ฉันไม่เห็นคือขนตา <laughs> ดิฉันไม่เห็นขนตาจาก BECCA นะที่เหลือฉันก็เห็นมาหมดแล้วจาก BECCA นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงแบรนด์ BECCA แล้วก็เบสประทับใจกับแบรนด์ BECCA มากๆนะคะแบรนด์ BECCA ไม่ได้เพิ่งมี 2 ปี 3 ปี 4 ปีนะ มีมาเป็น 10 ปีแล้วนะคะ แบรนด์ BECCA ถือกำเนิดที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ ที่เมืองเพิร์ธแต่ว่าทุกคนจะรู้จัก BECCA ดีว่ามาจากอเมริกา ดิฉันก็คิดว่ามาจากอเมริกาเหมือนกัน จนไปหาข้อมูลสรุปแล้วว่า อ๋อ BECCA มาจากออสเตรเลียนะคะ จนมาถึงวันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่ BECCA ได้ประกาศ An important message to our Becca bestie. Growing with gratitude, you are on our Becca family, part of this beautiful community that supports us and shares our value.
It is because of love for each of you that we are sharing with you now some very important news about the closing of our brand in September 2021 นะคะ รู้สึกว่าตกใจมากพอเห็นข้อความนี้ แล้วรู้สึกว่า เสียใจ เสียใจมากๆ เสียใจและตกใจและช็อกเพราะว่า เรารู้จักแบรนด์ BECCA มาดีมากๆในเวลาก่อนหน้านี้แล้วเราใช้แบรนด์ BECCA มาตลอดเลยนะคะ เราย้อนกลับไปประมาณ 5 ปีที่แล้วที่เบนรู้จัก BECCA เนี่ย เบนรู้สึกว่า BECCA เป็นแบรนด์ที่ทำเครื่องสำอางได้ดีมากๆเลย และที่สำคัญคือ ตอนนั้นเนี่ยเรารู้จักglobal brand ambassador ของ BECCA ก็คือ Curry Co แล้วเราก็ติดตาม Curry Co มาตั้งแต่ตอนที่เขาเดินทางโปรโมท BECCA ทั่วโลกอะไรแบบเนี้ยคุยกันรู้สึกว่าเราสนิทกันแล้วเรามีความชอบหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างเหมือนกันมี passion ด้าน beauty อะไรหลายๆสิ่งหลาย ๆ อย่างเหมือนกันจนตอนเราเปิดแบรนด์เนี่ยเบสเองก็ส่ง Chapter One Beauty ไปให้Curry Co ได้ลองใช้ดูก็happy มาก ๆ ที่ได้ส่งให้ Curry Co เหมือนเป็นเสมือนกับพี่สาวอีกคนหนึ่งที่แบบคอย support เราอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็คุยกันแล้วก็เราก็คอย support นางอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ Curry Co ในตอนนั้นนี่ย้อนไปแรกๆ 4-5 ปีที่แล้วที่เรารู้จักเนี่ยก็คือทำอยู่BECCA ในตำแหน่งของน่าจะเป็น global brand ambassador เพราะว่าตอนนั้น Curry Co เดินทางทั่วโลก แต่ว่าเรื่องที่น่าเสียใจที่สุดก็คือเบสเองก็ยังไม่เคยเจอ Curry Co ตัวจริง เพราะว่าเราคุยกันทางแชทแล้วเบสไปอเมริกา Curry Co มาไทยหรือเบสไปอเมริกาทุกครั้ง Curry Co ก็คือจะอยู่ที่อื่นทั่วโลกที่เราไม่ได้เจอกันสักทีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าที่เบสกลับอเมริกาเบสคิดว่าเบสน่าจะต้องนัด Curry Co แล้วก็เราคงจะต้องเจอกันสักนิดสักหน่อยเพื่อที่จะ hang out กันเล็กน้อยนะคะแล้วก็ได้ใช้BECCA มาแล้วก็support Curry Co มาตลอดเวลานะคะ จน Curry Co ลาออกเราก็รู้สึกว่าแบบ เสียใจ เสียใจมาก รู้สึกเสียใจมากที่แบบ Curry Co ลาออก แต่ว่าก็ไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องที่น่าเสียใจกว่านั้นก็คือ BECCA ประกาศปิดแบรนด์ค่ะคุณผู้ชม ในเดือนกันยาปีนี้แหละนะคะ 2021 BECCA ก็จะปิดตัวลงนะคะ แล้วก็ลายทั้งหมดก็คือจะหมดลง วันนี้เบคก็จะมาแนะนำคุณผู้ชมนะคะว่าถ้าวันนี้คุณอยากซื้อ BECCA คุณก็ไปซื้อเลย และนี่คือสิ่งที่เบสสะสมใน BECCA แล้ววันนี้เบสจะมาเปิดให้คุณผู้ชมดูว่าเบสมีอะไรน่าสนใจในแบรนด์ BECCA มากนะคะ แต่ก่อนอื่น before we get started, I would like to thank you Curry Co who always introduce me very good makeup and also always teach me how to use BECCA Cosmetic. I am really appreciate that from my heart to you that you are open my mind to know BECCA Cosmetic. Thank you so much. ก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่าเบสมีอะไรจากแบรนด์ BECCA บ้างนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยค่ะคุณผู้ชมคะเบสขอเริ่มจาก primer นะคะเบสมี primer 3 ตัว อันนี้จะเป็นหลอดที่เขาแถม แล้วก็อันนี้จะเป็นหลอดที่ซื้อมีขายนะคะ แบบนี้ก็ให้คุณผู้ชมดูนี้ก่อน อันนี้เป็น base ตัวใหม่เลยนะคะ อันนี้เป็น Skin Love นะคะนี่คอลเลคชันของ Skin Love คือคอลเลคชันที่เป็น complexion collection ประมาณย้อนไป 2-3 ปีที่แล้วนะคะ อันนี้คือ Skin Love Brightening and Blur Primer ตัวนี้เบสชอบมากเพราะเนื่องจากว่าเวลาเบสใช้เนี่ยมันเบลอผิวเบสได้ดีมากแล้วที่สำคัญคือมันช่วยให้ผิวหน้าเราเนี่ยชุ่มชื้นในเวลาเดียวกันด้วย แล้วก็ช่วยให้ผิวของเราดูกระจ่างใสนะคะเบสคิดว่ามีหลายแบรนด์ที่ทำออกมาคล้ายๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เจอแบรนด์ไหนที่ทำแล้วรู้สึกว่าเราอินรู้สึกว่าเราชอบขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรายกตำแหน่งความดีความชอบให้คนนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะต่อไปเป็น 2 ตัวนี้ค่ะเบสบอกตามตรงว่า 2 ตัวนี้เนี่ยเหมือนคุณผู้ชมมีฟิลเตอร์ให้กับหน้าอยู่ตลอดเวลา เหมือนคุณเปิดแสงให้กับหน้าคุณตลอดเวลาดูหน้าเบสในวันนี้ เหมือนเปิดแสงให้กับหน้าตลอดเวลานะคะ อันนึงเป็น Becca A First Light Priming Filter นะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ นะคะ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น Becca Backlight Priming Filter นั่นเองนะครับผู้ชม ทั้ง 2 ตัวนี้เปรียบเสมือนกับฟิลเตอร์ของหน้าเบสนะคะ อันนี้มาในปริมาณครึ่งหนึ่งของไซส์จริงนะคะ เนื่องจากไซส์จริงนะจะประมาณ 30 ml แต่นี่มาในปริมาณ 15 กับ 15 นะคะ อันนี้เบสซื้อมาจากเซตที่เป็นอันเล็กๆ ที่แบบเขาจะขายมาในเซตที่มีไฮไลท์มี blush on มีอะไรแบบนี้ก็คือสะสมมาแล้วก็จะไม่ทิ้งด้วยนะคะ จะเก็บเขาไว้เป็นความทรงจำที่ดีๆ ที่ไปใช้BECCA ที่ผ่านมานะคะ ทั้ง 2 ตัวนี้ดียังไง ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้หน้าของเรา smooth ช่วยให้เหมือนกับเราใส่ฟิลเตอร์หน้านวลบนใบหน้าเรา ตัวนี้เหมือนจะใส่ฟิลเตอร์ไฟให้กับหน้าเรา เพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่ 2 ตัวคู่กันทำให้หน้าเบสรู้สึกแบบ อิ่มละมุน วันนี้ใช้ primer 3 ตัวนี้ค่ะ บนใบหน้าทำให้หน้าเราดูอิ่ม แล้วก็ละมุนได้ขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากได้ก็ไปตำได้ที่ร้าน Sephora ทุกสาขานะคะ คิดว่ายังมีขายอยู่นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปพาคุณผู้ชมไปดูต่อไปเลยนะคะ อันที่เป็น single single ก่อนเนาะก่อนที่เดี๋ยวเราจะไปดู palette ที่เบสเก็บสะสมมานะคะคุณผู้ชม แต่ก่อนอื่นคุณผู้ชมมี item ลับอยู่หนึ่งอย่างของ BECCA ที่เบสรู้สึกว่าคนไทยหรือว่าสาวๆหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ อันนี้เบสทิ้งไปหมดแล้วแล้วนี้เบสเหลืออันเดียวแล้วเบสไม่น่าทิ้งเลยจริงๆเราใช้มาแล้วอันนี้อันที่ 3 นะ อันนี้คือ Becca Under Eye Brightening Corrector ค่ะ ปกติแล้วคุณผู้ชมบอกว่าพี่คอนซีลเลอร์ก็พอแล้วไหม โอ้ไม่ค่ะ คุณผู้ชมคะคุณอย่าลืมว่าคุณต้อง correct สีก่อนก่อนที่จะ conceal ปกปิดนะคะ correct ให้ผิวใต้ตามันสว่างขึ้นแล้วหลังจากนั้นเราก็ conceal มันก็ดังนั้นแล้วมันก็จะได้แบบว่าเป๊ะปังไปเลยนะคะคุณผู้ชมเบสได้ใช้ตัวนี้มา อันนี้เป็นกระปุกที่ 3 แล้วเบสรู้สึกว่าเฮ้ย มันขาดไม่ได้อะคุณผู้ชมนะคะ เพราะว่านอกจากที่มันให้ใต้ตาเราสว่างแล้วมันยังให้ความชุ่มชื้นใต้ตาเบสเบสรู้สึกว่าเฮ้ยเบสจะต้องมีแล้วก็จะต้องพกติดทุกทริปที่เบสเดินทางนะคะคุณผู้ชม สำหรับcorrector ค่ะคุณผู้ชมคะไม่พามาดูปัดแก้มอยู่สีหนึ่งที่เบสรู้สึกว่าต้องมีต้องโดนต้องได้นะคะ และนี่คือMineral Bronzer นะคะเป็นสี Sunburst ค่ะคุณผู้ชมคะสีที่รู้สึกว่ามีความเหมือนอาบแดดอยู่ที่แคลิฟอร์เนียคุณผู้ชม สีที่แบบให้การอาบแดดอยู่ตลอดเวลาสีที่ให้ความแบบละมุนกับแก้มเรามีความแบบ summer autumn นะคะมีความเป็น spring summer autumn ทั้งหลายเลยนะคะแม่จ๋าเพราะฉะนั้นแล้วเบสอยากแนะนำมากๆเลยแล้วก็ที่สำคัญคือเบสรู้สึกว่าไฮไลท์ของ BECCA เนี่ยมันมีความฉ่ำๆและที่สำคัญติดทนนานตลอดวันพลาดไม่ได้จริงๆนะสำหรับเบสเบสรู้สึกว่ามันคือคอลเลคชันที่เบสแบบถึงหมดเบสจะต้องเก็บแพ็กเกจไว้แน่นอนนะคะและที่สำคัญคือเบสอยากจะไปดูสีอื่นมีสีอื่นที่น่าสนใจอีกนะคะคุณผู้ชมพูดถึงไฮไลท์ค่ะคุณผู้ชมแน่นอน BECCA คือแบรนด์ที่ทำไฮไลท์ที่ดีที่สุดเท่าที่เราเคยใช้มาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นแล้วหลายๆคนก็รู้สึกว่าไปเปลี่ยนไปใช้แบรนด์อื่นแล้วสุดท้ายก็กลับมาใช้ BECCA เหมือนเดิมนะฮะจริงๆไม่มีไฮไลท์ BECCA หลายอันแต่ว่าด้วยความที่ราคามันก็ค่อนข้างสูงเราก็ซื้อเฉพาะที่เราใช้และเราชอบนะคะวันนี้ถ้าเป็นแผ่นๆเป็นอันไม่มี2อันนี้ค่ะคุณผู้ชมยังไม่ได้ใช้เพราะว่าไม่กล้าใช้พูดตรงๆมันสวยมันอยากจะ admire มันตลอดเวลาจนแบบฉันไม่อยากใช้อ่ะฉันอยากเก็บเธอไว้นะคะอันที่หนึ่งอันนี้ค่ะคุณผู้ชม นะคะเป็นอย่างนี้ค่ะ ให้คุณผู้ชมดูนะคะเปิดแพ็กเกจข้างในมา ลายมันก็จะเป็นประมาณนี้ไปใช้ไปนิดนึงแล้วแต่ว่าแบบยังไม่ค่อยกล้าใช้สักเท่าไหร่ นะคะอันนี้เป็นในส่วนของShimmering Skin Perfector Presses นะคะเป็นสี Champagne Pop ค่ะสี Champagne Pop เป็นสีที่เข้าได้กับทุกสีผิวสาวๆหลายคนที่ทักมาถามเบสว่าถ้าอยากจะซื้อ BECCA สีที่เข้ากับสีผิวทุกสีผิวเบสบอกเลยว่า Champagne Pop เป็นสีที่เข้ากับทุกสีผิวรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นในส่วนของ Collector Collection ตอนนั้นที่เบสซื้อมาแล้วเบสรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสะสมมันน่าเก็บคุณผู้ชมดูสิ แต่ไม่บอกอย่างหนึ่งว่าไฮไลท์ BECCA ถ้าสมมุติว่าคุณใช้ไปสักพักหนึ่งหรือว่ามันใกล้หมดแล้วเนี่ยถ้าคุณทำมันตกมันจะแตกนะคะคุณผู้ชมระวังตรงนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็ชอบมากๆเลยอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันมีที่มาและที่ไปและตำนานของมันมากๆเลยนะคะคือจริงๆก็ไปรู้จักอีกคนนึงของ BECCA นั่นก็คือคุณจีน่าโอเคนะจีน่าก็อยู่ที่นิวยอร์กนะ Hi จีน่านะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะถามจีน่าตลอดเวลาว่า เธอพอเคอรี่โกออกก็จะถามจีน่าว่าจีน่าเธอรู้ไหมว่าคอลเลคชันนี้จะเข้าเมื่อไหร่และจะเข้าไทยไหมโอ้โหจริงๆนะมันน่าจะเข้าไทยนะแต่ไม่รู้ว่ามันไปเกิดปัญหาอะไรต่างๆนานาใดเอ่ยนะ ก็ทำให้หายากมากที่ไทยและสุดท้ายเบลก็ถามเขาแล้วเขาบอกว่ามันจะ available ที่ becca.com เท่านั้นแต่ถ้าเธออยากได้ มันจะมีขายที่ Duty Free ที่เกาหลีและ Duty Free ที่ King Power ค่ะ สิ่งที่ฉันคิดตอนนั้นคือ ซื้อยังไงอะ โควิดระบาดพอดีตอนนั้นซื้อไงอะก็เลย ไม่ได้ซื้อสักทีหนึ่งจนKing Power เปิดให้ซื้อก็เลยแบบ1จัด1ขอ1นะคะและอันนี้คือ Becca ค่ะ Luster Glow Powder ค่ะเป็นสี Pure Pearl ค่ะ คุณผู้ชมดูสีแล้วคุณผู้ชมจะแบบว้าว คุณผู้ชมดูสีดิ ฉันไม่อยาก swatch เพราะฉะนั้นแล้วฉันจะไม่เปลืองมือในการ swatch เพราะว่าฉันจะเก็บไว้ถ่ายรูปไว้ดูนี่เหมือนมีไข่มุกอยู่ตรงกลาง มีความแบบ เสียอะแม่เสียนะคะ อันนี้จะเก็บไว้จนกว่าจะ admire มันจบแล้วจะเอามาใช้นะคะคุณผู้ชมจะไม่ใช้ตอนนี้ค่ะ <laughs> นะคะคุณผู้ชมมาถึงของสะสมอีก 3 ชิ้นจาก BECCA ที่น่าสนใจนะคะ เป็นในส่วนของ palette ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น palette collaboration ก็ตาม หรือว่าจะเป็น palette ที่ตามเทศกาลก็ตามนะคะ พาคุณผู้ชมมาดูอันแรกก่อน อันนี้คือสิ่งที่เบสใช้บ่อยมาก อันนี้คือ Après Ski Glow Face Palette นั่นเองนะคะคุณผู้ชม Becca Glow Face Palette ซึ่ง palette อันนี้ได้ครบ ถามว่าไม่ชอบสีไหน ฉันชอบทุกสี ในนี้มีสีรู้สึกว่าจะเป็น Champagne Pop ด้วย เบสชอบทุกสี เบสไม่บอกเลยไม่ตัดสินใจไม่ได้ว่าชอบสีไหนนะคะ สีbronzer ก็สวย สีไฮไลท์ก็สวย ปัดแก้มก็งาม ไฮไลท์คือเบสชอบทุกสี แล้วบางครั้งก็ปัดสลับผสมกัน บอกตามตรงว่าอันนี้คือชิ้นแรกของ BECCA ที่เบสซื้อและเบสมี และเบสรู้สึกว่ามันทำให้เบสรัก BECCA ทำให้รู้สึกว่าฉัน admire BECCA แล้วแบบ Becca is in my mind all the time ค่ะ <laughs> นะคะสำหรับชิ้นนี้ค่ะคุณผู้ชม ชิ้นต่อไปที่เป็นของสะสมที่เป็น palette น่าจะเป็นคอลเลคชันนี้นะคะ Be a Light Palette ค่ะคุณผู้ชม เป็นpalette เกี่ยวกับ brightening อะไรต่างๆนะคะ ก็ นี่ค่ะ มี bronzer มี blush on แล้วก็มี นัวนัว powder ฉันขอเรียกว่านัว powder นะคะ เนื่องจากว่ามันมีความนัวนัวความฉ่ำๆอะไรใดเอ่ยนะคะ ดังนั้นแล้วเบสจะบอกว่าเบส admire และเบสได้ใช้เขาบ่อยมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะ blur powder ที่เบสจะชอบปัดหน้าแก้มเพื่อให้มันเบลอๆแล้วก็ brightening ปัดใต้ตาหรือว่าเบสจะปัดทั่วหน้าเนี่ย แต่เบสจะบอกว่าคอลเลคชันนี้ไม่ค่อยมีใครอิน แต่เบสรู้สึกว่าฉันชอบ ฉันชอบ BECCA ของฉัน ใครจะไม่ชอบไม่เป็นไรค่ะ วันนี้มาแชร์คุณผู้ชมดูว่าอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่แบบน่าสนใจแล้วแบบ รักอะชอบแต่ไม่ค่อยได้พกเดินทางเพราะว่าน้องใหญ่มากเลยนะคะคุณผู้ชม palette ล่าสุดของ BECCA ที่เบสมีน่าจะเป็น BECCA Chloe กับมาริกานะคะเป็น BFF Collection ถ้าเบสจำไม่ผิดนะ อันนี้แบบชอบตอนที่ซื้อนี่คือตามหาตาแตกมาก แล้วก็ไปได้ที่กัวลาลัมเปอร์ <laughs> จำได้ คือจริงๆมันมี2สีใช่ไหมมีอันนี้เป็น Chloe นะคะ Chloe หรือ Chloe ไม่รู้อะแล้วก็อันนี้เป็นมาริกานะคะ เคยรีวิวอันนี้ไปแล้วนะคะ ซึ่ง มีครบ highlight blush on แล้วก็ bronzer ซึ่งเป็น palette ที่แบบเบสพกเดินทางบ่อยมากในช่วงแรกแต่ตอนนี้ไม่พกแล้วเพราะว่ากลัวพังนะคะ อันดับแรกคือดิฉันกลัวพังค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติน้องพังแล้วดิฉันจะ ไม่มีใช้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เก็บไว้ที่บ้านนะคะ จะไม่ค่อยได้เอาไปใช้แล้วนะคะสำหรับ palette อันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมคะ2ชิ้นสุดท้ายที่เบสสะสมมาจาก BECCA เนี่ยแน่นอนค่ะดิฉันเป็นสายแปรงดิฉันก็ต้องมีแปรง BECCA ค่ะ จริงๆแล้วเบสก็งงเหมือนกันว่า BECCA ไม่ทำแปรงปัดไฮไลท์ <laughs> แกขายไฮไลท์แกไม่ทำแปรงปัดไฮไลท์แต่ในช่วงที่ BECCA ออกแป้ง BECCA ก็ออกแปรงนี้มาค่ะคุณผู้ชม นี่คือแปรงอะไรไม่รู้แต่มีลักษณะเป็น kabuki brush นะคะ อันนี้เบสก็หาไม่ได้ในเมืองไทยเหมือนกันตอนนั้น แล้วเบสก็เลยไปได้ที่ ไปได้ที่ไหนอ่ะไปซื้อที่วอชิงตันดีซีตอนนั้นไปเที่ยวที่วอชิงตันก็ไปได้แปรงนี้มาไม่รู้สึกว่าแปรงนี้เนี่ย มันใช้ปัดแป้งทั่วหน้าใช้แบบเซ็ตทุกอย่างแบบ perfect มาก perfect ไม่ไหวแล้วเพราะว่าทั้งแป้งฝุ่นอัดแข็งหรือว่าแป้งเป็น press powder หรือว่าเป็น loose powder เนี่ยได้หมด ถ้าใจพาไปนะคะสำหรับอันนี้คือชอบมากเลยนะคะคุณผู้ชมคะชิ้นสุดท้ายเบสบอกเลยว่าเป็นแปรงที่อเนกประสงค์มากๆที่เบสซื้อมาจาก BECCA แต่เบสไม่ค่อยกล้าใช้เพราะว่า กลัวมันพังและเบสจะบอกว่ามันมีข้อเสียด้วยที่เบสไม่ค่อยหยิบมาใช้นะคะนั่นก็คือแปรงอันนี้ค่ะ เบสจำชื่อแปรงจำชื่อราคาไม่ได้แต่ว่าเบสไม่ค่อยหยิบมาใช้เลยนะคะแปรงอันนี้ได้ re-edition มาหลายรอบมากเบสเคยเห็นที่เป็นด้ามสีทองเบสเคยเห็นด้ามสีเงินแล้วเบสก็มาเห็นอันนี้คือเป็น original ของเขานะคะคุณผู้ชมแปรงนี้ทำมาจากขนม้าถ้าเบสจำไม่ผิดนะคะซึ่งเป็นแปรงที่เบสทำหลายอย่างมากโอเคเบสใช้ปัด blush on ใช้ปัดแกะใช้ปัด bronzer เบสใช้ปัดไฮไลท์เบสใช้ลงแป้งทั่วหน้าเบสใช้ลงรองพื้นด้วยคือแบบ อเนกประสงค์มากคือจริงๆแล้วอยากซื้ออันนึงเป็นอันที่ไว้เก็บและอันนี้คือไว้ใช้ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยไม่ค่อยเอามาใช้เท่าไหร่เพราะกลัวเขาพังและอย่างหนึ่งคือเบสรู้สึกว่าวัสดุมันเหมือนแพ็กเกจของ NARS คุณผู้ชมใครเคยใช้ NARS นะคะจะรู้ว่าแพ็กเกจมันจะใช้ไปสักพักมันจะเหนียวเหนียวจะแบบไม่ค่อยที่จะแบบ <laughs> พึงพอใจสักเท่าไหร่ก็เลยเก็บเขาไว้ในกล่องนะคะอย่างนี้ไม่ได้มีกล่องมาให้นะคะนี่คือกล่องลิปค่ะกล่องลิปที่ซื้อมาจากเมืองจีนตอนนั้นนะคะกล่องสวยก็เลยเก็บไว้ในกล่องนี้อย่างดีแล้วก็เก็บไว้ในตู้นะคะอย่างดีเลยค่ะผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วก็เราจะได้หยิบขึ้นมาแล้วก็มีความสุขแล้วก็ happy กับทุกสิ่งทุกอย่างจาก BECCA นะคะคุณผู้ชมวันนี้พาคุณผู้ชมมาดู BECCA นะคะทั้งหมดที่เบสมีเพราะเนื่องจากว่าไม่อยากจะคิดเลยว่าจะวันนี้จะมาถึงที่ BECCA จะประกาศปิดแบรนด์ในวันที่ 31 กันยายน 2021 หรือว่าไม่แน่หรือว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์มีอันอื่นเซอร์ไพรส์อะไรออกมาดิฉันจะมาอัปเดตคุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่สำหรับวันนี้พาคุณผู้ชมมาดูว่าเรามี BECCA และไม่อยากให้คุณผู้ชมที่ยังไม่เคยใช้ BECCA ก็ไปลองหาใช้ BECCA ดูนะคะหรือว่าใครที่ใช้ BECCA อะไรอยู่แล้วก็ลองแชร์ให้เบสดูด้วยนะคะเบสก็อยากรู้ว่ามีอะไรจาก BECCA ที่เบสควรจะไปลองบ้างนะคะก็วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมมาจนจบค่ะหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมพูดถึง BECCA ก็เพราะว่า BECCA กำลังจะปิดตัวลงและขอบคุณทุกคนที่ ส่งแรง support ให้ BECCA นะคะขอบคุณแทนแบรนด์ด้วยนะคะผู้ชมและชอบ BECCA มากนะคะแล้วก็ จะ สะสมจนกว่าจะไม่มีแล้วนะคะสำหรับ BECCA ค่ะขอบคุณที่ตามรับชมมาจนจบนะคะอย่าลืมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะอย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านคุณเนี่ยว่างไปอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะเพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบเจอกันใหม่คราวหน้าลาไปแล้วสวัสดีค่ะ